ซึ่งแม้แต่พระพุทธเจ้าเองผู้เป็นพระบรมศาสดาเป็นครูในสามโลก อย่างน้อยๆเราก็ได้รับทราบกันทุกวันว่าสัทธาเทวมนุสสานัง พระพุทธเจ้าของเรา ได้ เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายแต่ในที่สุดแล้วในพรรษาสุดท้าย ที่เตียงเป็นที่บรรทมเป็นที่ปรินิพพาน พระองค์ท่าน ได้ ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาแล้วก็ตรัสว่าหันทธานิภิกขเว อามันตยามิโววยธัมมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ซึ่งแปลความได้ว่าหันทธานิภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เอาเถิดบัดนี้ อามันตยามิโว เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่าวยธัมมาสังขาราสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะขอเธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด
ขอถวายนมัสการพระเดชพระคุณ พระราชวิมลโมลีเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ พระคุณเจ้าที่เคารพ ทุกรูปครับ เรียนนายชาญชัยพัชรวรางกูลนายอำเภอโนนนารายณ์ประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายทองอินทร์ รักคนจันทร์
ดิฉันนางสาวอรทัยนิสัยเลิศ
ได้รับเมตตาจากคณะสงฆ์ทำหน้าที่เป็นพิธีกร ในช่วงของพิธีการในการบำเพ็ญกุศล ทักษิณานุปทานทอดผ้าบังสุกุลเพื่อน้อมอุทิศถวาย พระครูอุทัยวิรญาณที่ได้ละสังขารไปเมื่อเช้าของวันที่ 14 เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับ ตลอดหลายวันที่ผ่านมาคณะสงฆ์ท่านเจ้าภาพศิษยานุศิษย์ ได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลและมีพิธี บำเพ็ญกุศลทุกขั้นตอนตามบุญญกิริยา ตลอด1 สัปดาห์ที่ผ่านมามีท่านผู้มีเกียรติคณะศิษยานุศิษย์เดินทางมาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลอย่างมากมาย
ลำดับแรกค่ะดิฉันนะคะขอเรียนเชิญ หน่วยงานนะคะกองทุนคณะสงฆ์อำเภอโนนนารายณ์โดยท่านพระครูปลัดสุธีคัมภีรธรรมโมเลขานุการเจ้าคณะอำเภอโนนนารายณ์ รับมอบทุนสาธารณประโยชน์ ขอกราบนิมนต์ค่ะ
ท่านผู้ที่จะรับทุนนะครับ มอบทุนโดย รักษาการเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันที่ได้แต่งตั้งเมื่อสักครู่นี้นะครับทุนที่สอง มอบให้แก่กองทุนคณะสงฆ์ตำบลหนองเทพเขต1เขต2กับรัตนาพระวิชัยทิตาสีโลเลขานุการเจ้าคณะตำบลหนองเทพ เขต1กราบนิมนต์ครับ
ลำดับที่3นะคะวัดป่าท่าม่วงดิฉันขอเรียนเชิญนายณรงค์นิชานผู้ใหญ่บ้านท่าม่วงรับมอบทุนสาธารณประโยชน์ขอเรียนเชิญค่ะ
ทุนต่อไปเพื่อเตรียมความพร้อมเลยนะครับเรียนเชิญตัวแทนจากวัดป่าหนองฮะ โดย นายอนุภาพสิงห์จานุสงฆ์ผู้ใหญ่บ้านหนองฮะเป็นผู้ รับมอบเรียนเชิญเลยครับ
ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นพิธีทอดผ้าบังสุกุลในชุดที่7ซึ่งมีรายนามดังต่อไปนี้ค่ะ 1. นายสุพันธ์วงมา ประธานชมรมข้าราชการบำนาญอำเภอโนนนารายณ์อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสำโรง 2. นายสุพันธ์เข็มทองข้าราชการบำนาญอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนโนนเทพ 3. แพทย์หญิงวรวรรณกอบกิจงามผู้อำนวยการโรงพยาบาลโนนนารายณ์และ 4. พันตำรวจโทไกรสิทธิ์แท่นแก้วสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอโนนนารายณ์ ตามรายนามทั้ง4ท่านเป็นเจ้าภาพทอดผ้าบังสุกุลในชุดที่7ขอเรียนเชิญค่ะ
ในชุดนี้ขอกราบรัตนาพระคุณเจ้าจำนวน4รูปพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ รูปที่หนึ่งกราบรัตนาพระครูปัญญาสุธรรมนิเทศรองเจ้าคณะอำเภอบัวเชษวัดสารลอยอำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ รูปที่สองกราบรัตนาพระครูปรัชสุวัฒนอุดมคุณรองเจ้าคณะอำเภอสำโรงทาบอำเภอเมืองวัดสารลอยอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ รูปที่สามกราบรัตนาพระมหาโชตินิพิพลสุทธจิตโต พระปริยัติเทศจังหวัดสุรินทร์และรูปที่สี่กราบรัตนาพระครูชัยมงคลวรกิจเจ้าคณะตำบลระเวียงวัดชัยมงคล อำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์ กราบรัตนาทั้งสี่ท่านครับทอดพิจารณาผ้าบังสุกุล
หมายรับสั่งที่ 12718 สำนักพระราชวัง ลงวันที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานเพลิงศพ พระครูอุทัยวีรญาณ บุญเลิศ ญาณวีโร อดีตเจ้าอาวาสวัดแจ้งบ้านหนองแวง ณ เมรุชั่วคราววัดแจ้งบ้านหนองแวง อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ วันพุธที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 17 นาฬิกา ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานหีบเชิงชายประกอบศพ ณ ศาลาบำเพ็ญกุศล วัดแจ้งบ้านหนองแวง วันจันทร์ที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 9 นาฬิกา เชิญหีบศพเวียนเมรุ แล้วเชิญขึ้นตั้งณ จิตตกทาน เวลา 15 นาฬิกา พระราชทานเพลิง หน้าที่ กองพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพพระครูอุทัยวีรญาณ บุญเลิศ ญาณวีโร เพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอก สถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง
หนึ่งสัปดาห์อาลัยใจสะท้อน อนุสรณ์ผู้ศรัทธาพาโศกสัน ขอบพระคุณน้ำใจมอบให้กัน รวมใจมั่นอุทิศแด่พระครูอุทัยวีรญาณ มาบัดนี้ถึงวาระสลายร่าง ปลดปล่อยวาง ขันธ์ธาตุขาดแก่นสาร ที่ถ้าทำจะจดจำนานเท่านาน ดังจะเล่าจากวันวานที่ผ่านมา สังเขปประวัติพระครูอุทัยวิริยาน บุญเลิศญาณวีโร อดีตเจ้าวาดวัดแจ้งบ้านหนองแวง ตำบลหนองเทพ อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ สถานะเดิม ชื่อนายบุญเลิศสัญญารัตน์ เกิดเมื่อวันที่ 10 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2493 ตรงกับวันอังคารขึ้น 8 ค่ำเดือน 10 ปีขาน ที่บ้านหนองแวง ตำบลหนองเทพ อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ เป็นบุตรของคุณพ่อคูณ คุณแม่ไผ่สัญญารัตน์ มีพี่น้องร่วมกันภูธรทั้งสิ้น 5 คน มีลำดับดังนี้ 1. คุณแม่ทองจันทร์สุวรรณัง ปัจจุบันอยู่ที่บ้านหนองแวง 2. คุณพ่อทองสุขสัญญารัตน์ถึงแก่กรรม 3. นางสมหวังยอดจันทร์ ปัจจุบันอยู่ที่บ้านหนองแวง 4. พระครูอุทัยวีรญาณ อดีตเจ้าวาดวัดแจ้งบ้านหนองแวง และ 5. นางทองสนภาคคม ปัจจุบันอยู่ที่บ้านหนองแวง ประวัติด้านการศึกษา พระครูอุทัยวิริยานเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนวัดบ้านหนองแวง ถือเป็นการศึกษาชั้นสูงสุดในชุมชนสมัยนั้น หลังจากนั้นท่านได้ดำเนินชีวิตในช่วงวัยรุ่นในชุมชน ช่วยเหลือการงานของครอบครัวอย่างเต็มกำลังความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นงานเพาะปลูกตามฤดูกาล งานสวนตลอดทั้งเลี้ยงปศุสัตว์ อันเป็นวิถีชีวิตของผู้คนในชุมชน ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขและพอเพียง ผ่านห้วงกาลเวลาที่หมุนเวียนเปลี่ยนไป ตราบกระทั่งเข้าสู่วัยหนุ่มอายุ 21 ปี หลังผ่านการเกณฑ์ทหารแล้ว ท่านได้เข้าอุปสมบทกลางเป็นพระภิกษุจำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านหนองแวง ศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกธรรมจนสามารถสอบได้นักธรรมชั้นโท ตามห้วงเวลาที่อุปสมบทในคราวนั้น2 พรรษา หลังจากนั้นท่านได้ลาสิกขา ครองเรือนเป็นฆราวาสและได้มีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวแสวงหาโอกาสให้กับชีวิต ทำงานตามต่างจังหวัดและหลายจังหวัด และสุดท้ายได้เดินทางไปทำงานที่อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดปราจีนบุรีทำงานที่นั่นนาน10 ปี ไม่ได้กลับบ้าน ญาติพี่น้องชาวบ้านหนองแวงได้เป็นห่วง จึงได้ตามหา ท่านจึงกลับมาอยู่บ้านหนองแวงหลังจากการชักชวนของญาติที่ประสงค์จะให้ท่านเข้าสู่ร่มกาสาวพัสอีกครั้งหนึ่ง ท่านจึงได้สนองความต้องการของบรรดาพี่น้อง และคงเป็นความประสงค์ของท่านเองด้วย จึงได้เข้าอุปสมบท อีกครั้งที่พัทธสีมาวัดสุวรรณวารีบ้านสำโรง โดยมีพระครูโอภาสรัตนกิจเป็นพระอุปัชฌาย์ มีพระครูวิราชรัตนคุณเป็นพระกรรมวาจา พระครูโกวิสริคุณวัดศรีสุดาวันบ้านสำโรงเป็นพระอนุสาวนาจารย์ เข้าอุปสมบทเมื่อวันที่ 7 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2528 ได้รับฉายาว่าญาณวีโรอันมีความหมายว่า พระภิกษุผู้มีปัญญาแก่กล้า หลังจากที่ท่านได้อุปสมบทแล้วได้จำพรรษาแรกที่วัดแจ้งบ้านหนองแวง1 พรรษา พรรษาที่2จำอยู่ที่วัดป่าบ้านสองห้อง ได้เล่าเรียนกรรมฐานและข้อวัดปฏิบัติสายวัดป่า โดยมีเจ้าที่การบำเพ็ญธรรมทินโน อดีตเจ้าคณะตำบลหนองเทพเขต 2เป็นผู้ให้การอบรมกรรมฐาน ตลอดทั้งจริยวัตรอันเหมาะแก่การเจริญในธรรม ในช่วงพรรษานี้ท่านได้ปฏิบัติธรรมกรรมฐานอย่างเข้มข้น ถือเนสชิกธุดงค์ในวันธรรมสวนะ ตลอดทั้งธุดงควัตรอื่นๆด้วย ในพรรษาที่3ท่านได้เดินทางไปจำพรรษาอยู่ที่อำเภออรัญญประเทศ และหลังจากออกพรรษากรานกฐินแล้วได้เดินทางกลับบ้าน จำพรรษาที่วัดแจ้งบ้านหนองแวงและจำพรรษาที่วัดแห่งนี้เรื่อยมากระทั่งบั้นปลายแห่งชีวิต ตำแหน่งทางคณะสงฆ์ พระครูอุทัยวีรญาณหลังจากที่ท่านอุปสมบทพรรษาแรก ท่านสามารถสอบนักธรรมชั้นเอกได้ และได้ครองตนในสมณเพศประพฤติปฏิบัติจริยวัตรที่งดงาม ครองตนอย่างเรียบง่ายสมถะ ปฏิบัติศาสนกิจอย่างเสมอต้นเสมอปลาย อนุเคราะห์ญาติโยมด้วยความเมตตา เป็นที่รักเคารพศรัทธาจากญาติโยมอย่างกว้างขวาง เมื่ออายุการพรรษามากขึ้น จึงได้รับเมตตาจากเจ้าคณะพระผู้ปกครอง ให้ดำรงตำแหน่งทางคณะสงฆ์มีลำดับดังนี้ 1. ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัดแจ้งบ้านหนองแวงเมื่อวันที่ 1 เดือนกรกฎาคม พ.ศ. พุทธศักราช 2534 2. ในพระโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2548 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าวาดวัดราชช้างโค ในราชทินนามว่าพระครูอุทัยวีรญาณ 3. ในโอกาสมงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวา พุทธศักราช 2554 พระครูอุทัยวีรญาณได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ พระครูสัญญาบัตรเจ้าวาดวัดราช เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นเอกในราชทินนามเดิม ยังความปลื้มปิติแก่ศิษยานุศิษย์อย่างล้นพ้น ปฏิปทาและจริยวัตร ท่านประธานพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ลำดับต่อไปเพื่อเป็นการขอแสดงความกรุณาและอาลัยรำลึกนึกถึงพระครูอุทัยวีรญาณเป็นวาระสุดท้าย ขออนุญาตพระเดชพระคุณพระคุณเจ้าที่เคารพทุกรูปและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ได้โปรดสงบสำรวมใจสงบนิ่งเป็นเวลาครู่หนึ่ง กราบอาราธนาและเรียนเชิญครับ บุญกุศลใดๆที่พระครูอุทัยวิริยานได้บำเพ็ญมาแล้วด้วยการบรรพชาอุปสมบทก็ดี ด้วยการบอกสอนธรรมวินัยอันเป็นแก่นสารก็ดี ด้วยการฟังและการแสดงธรรมก็ดี ด้วยการครองจริยวัตรอันงดงามก็ดี ด้วยการสำรวมในพระปาติโมกข์อันเป็นมูลเหตุแห่งพรหมจรรย์ก็ดี ด้วยความสมบูรณ์อาจาระและโคจรก็ดี ด้วยการมนสิการกรรมฐานอันเป็นอุบายสงบจิตเห็นแจ้งสัจธรรมก็ดี ด้วยกุศลพื้นฐานอื่นๆก็ดี ด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลนั้นๆรวมกับบุญทักษิณานุปทานของคณะศิษยานุศิษย์ ขอจงสำเร็จสัพพอิทธิวิบูลย์มนูญผลแด่พระครูอุทัยวีรญาณ ตามควรแก่ยามนั้นๆตราบนานเท่านานเทอญ
วยธัมมาสังขาราอัปมาเทนะสัมปาเทถะสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดาท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด การจากไปของท่านพระครูอุทัยวีรญาณนั้น เป็นไปตามหลักอิทัปปัจจยตาตามกฎไตรลักษณ์มีอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ ในงานพระราชทานเพลิงศพของท่านพระครูอุทัยวีรญาณบุญเลิศญาณวีโร ในวันนี้ทางเจ้าภาพและชุมชนบ้านหนองแวงได้รับเกียรติอย่างสูงสุด จากท่านชาญชัยพัชรวรางกูลนายอำเภอโนนารายณ์ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี และได้รับเมตตาอย่างสูงยิ่งจากพระราชวิมลโมลีเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์เมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ณโอกาสนี้ ขอกราบเรียนเชิญนายชาญชัยพัชรวรางกูลนายอำเภอโนนารายณ์ได้ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลขอเรียนเชิญค่ะ
ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระราชวิมลโมลีเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ประธานสงฆ์เมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลของท่านประธานในพิธี กราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนายชาญชัยพัชรวรางกูล นายอำเภอโนนนารายณ์ได้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพเรียนเชิญครับ และเรียนเชิญทุกท่านได้เรียน ลุกขึ้นยืนนะครับเรียนเชิญครับ หลายชั่วโมงนะครับ คณะศิษยานุศิษย์ลูกหลาน ได้มีรูปถ่ายภาพถ่าย พร้อมทั้ง เหรียญของ พระอุปัชฌาย์ ท่านพระครูอุทัยวีรญาณก็คือเหรียญของหลวงพ่อพระครูโอภาสรัตนกิจ ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของพระครูอุทัยวีรญาณนะครับที่ได้ทำไว้นานแล้ว ได้มอบเป็นเครื่องบรรณาการให้กับท่านผู้มีเกียรติ ที่ได้ เดินทางมาร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันนี้ท่านละหนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็เป็นรูปถ่าย ของ พระครูอุทัยวีรญาณนะครับให้ท่านได้ นำไปสักการะบูชา เพื่อจะได้เจริญศรัทธาเจริญในกุศลคุณงามความดีลำดับต่อไปครับ วันนี้อากาศ ว่างเว้นจากฝนตกมาหนึ่งวันวันนี้เป็นวันที่มีอากาศร้อนอบอ้าว นะครับ ทุกท่านยังมีน้ำใจอยู่เสมอๆนะครับ แม้จะแดดร้อนท่านก็ยังมีน้ำใจอยู่ ขอแจ้งกำหนดการเพิ่มเติม ในวันพรุ่งนี้นะครับหลังจากคืนนี้มีพิธีฌาปนกิจก็คือเผาจริง แล้วก็วันพรุ่งนี้กำหนดพิธีเก็บอัฐิ ของท่านอาจารย์พระครูอุทัยวีรญาณในช่วงเวลาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ แล้วก็นำอัฐิไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล ในวันพรุ่งนี้ที่วัดแจ้งบ้านหนองแวงนะเรียนเชิญคณะศิษยานุศิษย์ญาติพี่น้อง ทุกท่านทุกคนได้ร่วม ในพิธีเก็บอัฐิในวันพรุ่งนี้ครับ